อันนี้เป็นพะโล้ <laughs> ขึงยันข้างนอกข้างในฝาก็มีแล้วยังต้องขึงปิดอีกนะคะ นี่แกงไก่ค่ะรสเด็ดอยู่นี่นะคะ บรรยากาศรวมๆน้องซีร้านซี ตำแซบนะคะนี่ทำน้ำพันไม่ใช่น้ำพันค่ะ อะไรนะ อัญชันมะนาวน้ำผึ้ง บรรยากาศในงานนะคะลุงพอวิรัตกับพี่ป้อมนะคะ คุณเติ้งน้องโม่น้องโม่งเซฮัลโหลน้องโม่ง <laughs> ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่อ๋อยค่ะพี่อ๋อยฝีมือผลไม้นะคะจัดผลไม้พี่มาดน่ารักมากถือมาขอบคุณค่ะอ่ะไปบรรยากาศ ลูกชาวโอเคทานได้ลูก ทานข้าวได้เลยนะคะ
เล็งมานานแล้ว